สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Project Zomboid คลิปที่ สิบ กันแล้วนะครับผม นี่ฮะ ก็หลังจากที่ เข้าเมืองได้ของตามที่ต้องการมาแล้วนะ ผมก็ได้ทำการ สร้างกำแพงล้อมล้อมบ้านตัวเองนะนะ ก็เนี่ย เดี๋ยวพาเดินดูดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึงออกกำลังกายแป๊บนึงฮะปึ๊บปึ๊บปึ๊บอ่ะเรียบร้อย อ่าลืมบอกไปนี่ครับทรงผมใหม่ <laughs> ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะให้มันหัวโล้นนะ <laughs> แต่ก็มันเกิดการผิดพลาดนะนะ <laughs> โคตรแย่เลย โอเค แล้วก็ เนี่ย ผมก็สร้างกำแพง ล้อมบ้านตัวเองเรียบร้อยแล้วนะ ก็ปลอดภัย ก็ซอมบี้เดินเข้ามาไม่ได้อะยกเว้นมันจะทำลายกำแพงนะ แต่กำแพงนี้กำแพงนี้เลเวลสามเลยนะ ผมคิดว่าน่าจะแข็งแรงอยู่ แล้วก็แถวนี้ก็ไม่น่าจะมีซอมบี้แล้วล่ะ อืม ผม ก็เคลียร์แล้ว แล้วก็ในนี้ผมก็เข้าไปเอาของมามาที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ มันก็ไม่มีอะไรอะ อาหารก็เน่าหมดแล้ว ในนี้นะ ลืมไปว่า cursor เมาส์มันไม่ record <laughs> นี่ต้องวิ่งมาให้ดูอะนี่ฮะ ที่นี่แหละ ผมก็เอาพวกไม้พวกตะปูมาใช้นะ แล้วก็ตะปูทั้งหมดที่เก็บมาได้ก็เหลือแค่ ร่อยหรออะ เหลือนิดเดียวเองอะ เนี่ย ข้างหลังก็ประมาณนี้ อ่ะ generator ก็เอามาไว้ข้างหลังครับ ไว้ในบ้านไม่ได้ครับ ถ้าเกิดมันเปิดปุ๊บมันจะสร้างมลพิษในบ้านครับ อืม เนี่ย เพื่อนๆนะกำลังทำแคมป์ นั่ง ยืนรอบกองไฟ เออ แม่ ปากมันชอบไปก่อนสมองครับผมเนี่ย <laughs> เนี่ย ก็ประมาณนี้นะ ตอนแรกกะจะตั้งชื่อให้แหละ แต่คิดไปคิดมาช่างมันแล้วกัน ไม่ตั้งละ เดี๋ยวลืม <laughs> ก็ ตอนนี้ก็ บอกเลยว่าแน่นหนาครับ แต่ก็ ยังไม่แน่นหนาสักเท่าไหร่นะ ยังวางใจไม่ได้ เพราะว่าซอมบี้มันก็จะเกิดขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆครับ ก็มีโอกาสที่มันจะเกิดแบบสุ่มมาข้างๆบ้านเราก็ได้นะ เออ แล้วนี่ครับ สวนของผม ข้างข้างขวาตรงนี้นะ เนี่ยตรงที่ผมนี่คลิกเอาไว้ ตรงนี้คือแครอทครับ ผมปลูกแครอทไว้ แล้วก็อันนี้เป็น กะหล่ำปีครับนะ ปลูกมาได้ก็เจ็ดสิบสี่ชั่วโมงแล้วนะ แล้วก็ตอนนี้วันเวลาที่เหลืออยู่ ผมเหลืออยู่แค่สี่วันครับ ก่อนที่น้ำและไฟฟ้าในเมืองจะถูกตัดขาด ครับ แต่เรื่องน้ำอะผมผมไม่มีปัญหาหรอกครับ เรามีแม่น้ำ เรามีแม่น้ำอยู่แล้วก็ สามารถเอามาต้มให้มันมันกลายเป็นน้ำสะอาดได้ แต่ไฟฟ้านี่แหละครับ คือคือปัญหาใหญ่ เพราะว่าผมไม่ไม่มั่นใจว่าถ้าไฟฟ้าถูกตัดแล้วอะพวกตามปั๊มน้ำมันอะ มันยังจะใช้ใช้งานได้อยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ผมก็ต้องยก generator ไป ปั๊มแถวหน้า หน้าหน้าปากซอยบ้าน เออ เรียกว่าหน้าปากซอยทางเข้าบ้านเราแล้วกัน เออ เพื่อมาไปปั่นไฟแล้วเราก็ดูดน้ำมันมาครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็ข้างในบ้านก็ไม่มีอะไรมากครับ ไม่ได้มีอะไรแบบพิเศษ ก็ของก็ <laughs> นะ เอาไปใช้มันก็ร่อยหรอครับ แล้วก็ รอบนี้ผมกะตั้งใจว่าจะเข้าไปในเมืองอีกรอบนะ เพราะว่า ต้องการซ่อมรถอะ ตอนนี้สภาพรถตู้อะ มัน มันเหมือนมันไม่ไหวแล้วครับ เนี่ย ฝากระโปรงหน้า ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วผมต้องการมากครับ กระจกก็ต้องการครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆครับ ถ้าเกิดสมมติผมต้องนอนในรถใช่ไหม ถ้าผมมีกระจก ผมมีโอกาสที่ จะถูกซอมบี้เคาะแล้วผมตื่น แต่ถ้าเกิดผมไม่มีกระจก ซอมบี้มันจะกัดทะลุมาเลยครับ แล้วก็ประมาณนี้ฮะ ที่เหลือมันก็ยังโอเคอยู่นะ แล้วก็ ยาง ก็โอเค แต่มันก็ เกือบจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วอะ ยางซ้ายกับยางขวาข้างหลัง แล้วก็ผมก็เติมลมลมยางไว้เรียบร้อยแล้ว อืม ก็ประมาณนี้แหละครับ อ่ะ แล้วก็ท้ายรถด้วยครับ อันนี้ก็ต้องซ่อม สำคัญครับ ประมาณนี้ เฮ้ย ไม่ได้เปิดอีกดิ ก็ เนี้ย เปิดมาก็หัวโล้นเลยไง <laughs> โคตรแย่เลย โอเค เดี๋ยวผมว่าผมจะกินยานอนหลับแล้วก็ไปนอนก่อนดีกว่า แล้วก็ตอนเช้าจะได้เข้าเมืองครับ ผมไม่ค่อยสุนทรีกับการ เข้าไปในเมืองตอนกลางคืนฮะ อันตรายฮะ แล้วก็นี่ฮะ ตะปูที่เหลืออยู่ เก็บมาได้รวมๆแล้วห้าร้อย ห้าร้อย อืม ห้าร้อยดอก ตะปูเขาเรียกว่าดอกปะ เออ ผม ผม ผมไม่รู้นะ แต่ได้มาห้าร้อยกว่าอันนะ เออ ง่ายๆแล้วกัน เหลือแค่นี้ครับ ห้าสิบสาม แค่สร้างกำแพงนะ แล้วก็มันยังไม่เสร็จอ่ะ มันต้องสร้างเพิ่มอีกครับ ผมกะจะสร้าง เอ่อ ตรงข้างหน้า ข้างหน้าตรงนี้เป็นไอ้นี่นะ เป็นหลังคาปิดเอาไว้ เอาไว้เวลาฝนตกจะได้เข้ามา ตัวจะได้ไม่เปียกครับ แล้วก็สร้าง ให้มันคุมออกมาตรงเนี้ยพอดีเลย ปิด ปิดไปเลย จะได้ไม่ต้องเปียกฝนครับ โอเค เดี๋ยวผมไปนอนก่อนดีกว่า นี่มันก็สี่ สี่ทุ่มแล้วนะ สี่ทุ่มยี่สิบแล้ว แต่จะแย่เอา ตื่นสายนี่แย่เลย มา โอเค ตีสี่ยี่สิบครับ อืม ผมเจ็บปวดฮะ เป็นอะไรวะ เอ้า เกิดจากการไอ้นี่นะ ออกกำลังกายครับ ชิบหายแล้ว แล้วผมจะไปได้ไหมนะ ผมอาจจะต้องรักษาตัวก่อนนะ แย่เป็นบ้าเลยครับ นี่ไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ ก่อนอื่นก็ยาแก้ปวดครับ แล้วก็ยัดยานอนหลับอีกรอบหนึ่ง แล้วก็นอนฮะ หวังว่าจะ หายนะ <laughs> โถ่เอ้ย อุตส่าห์เตรียมพร้อม โอเคฮะ ก็ร่างกาย <laughs> กลับมาปกติแล้ว แต่นี่ก็บ่าย บ่ายโมงแล้วนะ เออ ผมลืมบอกทุกคนไปครับว่า น้ำหนักผมเกินเกณฑ์ครับ นี่เลย น้ำหนักเกินกว่าเกณฑ์ฮะ เก้าสิบสอง ตอนแรกผมกะเลี้ยงไว้ประมาณ แปดสิบ ครับ แต่ผมคิดไปคิดมาผมว่ากะประมาณสัก เจ็ดสิบห้า กำลังดีครับ แปดสิบ นี่คือมันมีโอกาสที่เราจะแบบกินนิดกินหน่อยมันจะอ้วนทันทีเลยครับ อันนี้ก็คือแบบอ้วนแล้วฮะ แล้วก็ข้อเสียของการที่เราอ้วนฮะ คือเราเหนื่อยง่ายมากครับ ก็นะ <laughs> คนอ้วนอ่ะ เข้าใจดี มันก็ อ๋อ ยังไม่ได้เก็บของ โอ้ นี่ไง ลืมไปว่ามันเหลือตะปูในกระเป๋าอีก ก็เหลือร้อยกว่า จากห้าร้อยอ่ะ มันเหลือร้อยกว่าอันเองอ่ะ อืม ก็ตามนี้ฮะ โอเค เดี๋ยวผมเข้าเมืองดีกว่า หวังว่าจะไม่มีอะไรแย่นะ อ๋อ ไม่ใช่สิ เราจะไม่เอารถตู้ไปครับ ลืมไปเลยว่า ผมจะไปเอารถคันใหม่ ด้วย ถ้างั้นผมก็ต้องเอาถังน้ำมัน โอเค เอาแบบไม่เต็มไปดีกว่า แค่ถังเดียวพอครับ หวังว่ารถที่จะเอาไปจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ <laughs> โห ซอมบี้มาจากไหนเนี่ย ผมว่าผมเคลียร์แล้วนะ น่าจะออกมาจากในป่าแน่ๆเลย เพราะว่าตอนที่ผมสะ นี่ไง ตอนที่ผมทำบ้านนะ ผมไม่ได้ ไอ้นี่เลยครับ ไม่ได้ออกมาดูรอบๆเลยครับ ตั้งใจที่จะทำแต่กำแพงบ้านเดียวแล้วครับ <laughs> ล้อม ล้อมกำแพงให้เรียบร้อยฮะ แต่ก็เข้าใจแหละ ซอมบี้มันก็คงเดินมาเรื่อยๆครับ ตามป่าอะไรมันก็เยอะนะ แต่ผมก็รู้สึกว่าตัวเองโชคดีอย่างหนึ่งนะ ตอนที่ทำบ้านไม่มีซอมบี้มากวนสักตัวเลย โอ้ยเพียบเลย ซอมบี้ skill การใช้หอกเราไม่ดีเหรอ ใช่แน่ๆเลย เออเดี๋ยว อาวุธยาวไร้คม หอก ใช่ครับ หอก ผมยังไม่เก่งหอกเท่าไหร่ ว่าแล้วมันมันหอกท่าทางช้า แย่ละ ไม่ได้ฝึกเลยครับ เริ่มเหนื่อยแล้วนะ นี่แหละครับ ข้อเสียของการที่เราอ้วนนะ แล้วก็หิวง่ายมาก แย่แล้วครับ เหงื่อแตก อืม ผมอาจจะต้องเอาเสื้อตัวนี้ออกก่อน เอ้ย เอาถุงเท้าออกสิ ถุงเท้ามันยาวครับ เสื้อตัวนี้ด้วย โอ้ แย่ละ ขอเวลานิดนึงไม่ได้เลย เฮ้ย เฮ้ย ไม่ได้การแล้วครับ ยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ไม่ไง โอเค ต้องขอยืมเสื้อขาดขาดมาใช้ก่อน ถุงเท้าด้วย โอเค ไป คิดว่า ตรงรถน่าจะไม่มีซอมบี้นะ โอเค ไม่มีจริงด้วย อะไรอ่ะ โอ้ เบสบอล ขอละกันนะ ไม่ได้ใช้อ่ะ ไป แม่งเอ้ย โคตรแย่แล้วครับ นี่ก็คือสภาพที่ผมมาเคลียร์นะ ตอนที่ กลับมาที่บ้าน เพราะว่าผมรู้สึกว่าซอมบี้มันเยอะเกิน เยอะจริงๆครับ เยอะมาก ผมก็เลยเคลียร์เลยครับ แต่นี่ขนาดเคลียร์แล้วนะ มันยังโผล่เข้ามาอีก โอ้โอเค ผมลืมไปว่าคันนี้ผมเติมน้ำมันไว้แล้ว โอ้โห ซอมบี้เยอะมาก ต้องเคลียร์ครับ ไม่เป็นไร ถือว่าออกออกกำลังกายไปในตัวครับ ไหนๆก็อ้วนละ มา ต้นไม้ขยับ ไม่มีอะไรใช่ไหม ทำไมผมได้ยินเสียงซอมบี้ฮะ อยู่ไหนอะ ไม่เอาจะเอตอนเติมน้ำมันนะ ไม่กล้ากดเร่งสปีดเลยครับ โอเค น่าจะไม่มีปัญหาอะไร ขอดูสภาพรถนิดนึง โอ้โห แดงเถือกเลยครับ เอาไงดีเนี่ย อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ ไม่เป็นไร น่าจะไม่มีปัญหาเลยครับ คันนี้ น่าจะนะ <laughs> โอ้โห อะไรเนี่ย เดี๋ยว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  โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้ โอ้โห โอเค โอเค ต้องล่าครับ อย่าให้มันเข้าใกล้บ้านเราเด็ดขาด แย่ละ ทำไมซอมบี้มันเยอะขนาดนี้เนี่ย โอ้โห เฮ้ย ชิบหาย ยางแตกแล้วครับ บดได้อยู่ ไป อย่าฝืนมันดีกว่าครับ เปลี่ยนคันรถดีกว่า คันนี้สตาร์ทได้ไหมนะ สตาร์ทได้ครับ ไม่มีน้ำมัน โอเค เติมน้ำมัน หวังว่าจะไม่มีซอมบี้มากวนนะโอ้โหหิวน้ำมากครับตอนนี้ ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ นี่มันคือข้อเสียของผมเลย โคตรแย่เลยครับ โอเคไป เรียบร้อย ในรถไม่มีอะไรกินเลย <laughs> แล้วก็เปิดแอร์ โหร่างกายแบบเหงื่อแตกนะเปียกมากครับ โคตรแย่เลย เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้โห ชิบหายแล้วซอมบี้เพียบเลย ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ ทำไมมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทำไมซอมบี้เพียบเลยอะ ชิบหายละ เมื่อกี้มันอะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย โหโคตรแย่เลยครับ โอ้โหขนลุกเลยเมื่อกี้ เพียบเลย ไม่อยากคิดเลยครับว่าถ้าซอมบี้มันวิ่งได้เนี่ย ผมจะลำบากขนาดไหน โอ้ สุดๆ โอเคฮะผมว่าน่าจะถึงเมืองแล้วล่ะใช่ใช่ใช่ใกล้ถึงเมืองแล้ว แล้วก็เจอถนนแยกหน้าเลี้ยวซ้าย ซอมบี้เยอะมากเยอะสุดๆ โอเค ต้องรีบหารถแล้วก็รีบไปครับ รถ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 ใช่ผมจำได้ที่หมู่บ้านมีรถอยู่คันหนึ่งที่ผมได้กุญแจมานี่ว่า โอเค ดิ่งไปที่หมู่บ้านดีกว่าครับ แล้วก็ตอนนี้ผมแย่แล้วครับอาการ ผมหิวน้ำมากครับ แล้วก็หิวข้าว โอ้โห นี่มันอะไรเนี่ย โอ้ ชิบหายละไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย โคตรเยอะเลย โอ้ชิต ไม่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 มาดับไปตรงนี้ไม่ได้ บ้าเอ้ย แล้วมาดับไปตอนนี้วะเนี่ย โอ้โหโห อะไรวะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยมันมันเยอะขนาดนี้ รายการครับ ผมต้องหนีเข้ามากินน้ำก่อนนะ ตรงนี้เอ้ยชิบหายละกินไม่เสร็จ โอ้ชิตเพียบเลย เอาไงดีเนี่ย อ๋อใช่ไม่ยาก ผลักให้ล้มปิดประตูแล้วหนี โอเคทางนี้ได้ โอ้ย โอเคเยี่ยมยอดมาก บ้าเอ้ย เคลียร์ โอ้ไม่ไม่ได้การละต้องวิ่งครับ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ แย่ละแย่ละแย่ละ มันโอ้โห ทำไมมันเยอะจังอะ รอบนั้นมามันไม่ได้เยอะขนาดนี้โอ้โหตรงนี้ก็มี แล้วนี่ชุดอะไรเนี่ย ชิบหายละ ไม่ดีแน่แบบนี้ไม่ดีแน่ แบบนี้ไม่ดีสุดๆ เฮ้ยผมไม่เคยเจอมันเยอะขนาดนี้นะ โอ้โห โอ้ตรงนี้โล่งไหม ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย เกือบแย่เราลงไปดับอะไรตรงนั้นวะน้า โอ้โห เอา ประตูล็อก อ๋อ บ้านหลังเดิมเลยนี่หว่า โอเค อาศัยบ้านหลังนี้ก่อนแป๊บหนึ่ง ผมน่าจะยังไม่ได้ค้นอาหารไปหลังนี้ โอเค ต้องการกินอาหารครับ ขอกินข้าวหน่อยไม่ไหวแล้ว ซอมบี้เยอะมากอะ โหแล้วร่างกายแบบไม่พร้อมที่จะสู้มากครับตอนนี้ โคตรแย่เลยฮะ ผมอาจจะต้องพักอยู่ที่นี่ก่อนนะ เพราะว่าร่างกายผมแม่ง ผมพลาดด้วยแหละไม่ยอมดูการกินอาหารให้ดีนะ อ้วนเลย <laughs> แม่งเอ้ยแล้วซอมบี้อย่างเยอะเลย จะรอดไหมวะ น่าจะรอดอยู่แหละ โอเค ผมว่าผมขอนอนก่อนดีกว่า โอ้โห ผมนอนได้แค่แป๊บเดียวเองอะ แย่มากครับตอนนี้ แค่สภาพร่างกายมันอ้วนแค่นั้นเองอะ นี่มันมีผลขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย อ๋อ นี่ผมก็ต้อง นี่ผมจะต้องเดินกลางคืนจริงๆดิ โอเคนั้นพกอาหารมาหน่อยดีกว่า ถือว่าออกกำลังกายในตัวแล้วกัน <laughs> โคตรแย่เลยแล้วซอมบี้อย่างเยอะเลย ทำไงดีเนี่ย <laughs> โถ่เอ้ย ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ ถ้าไอ้ฝูงตะกี้มันเจอเราอีกแล้วก็ หืม อะไรอ่ะเริ่มร้อน ร้อนได้ไงอ่ะโอ้โหอุณหภูมิสามสิบเอ็ดองศา นี่ขนาดกลางคืนนะ โคตรแย่เลย ผมว่าผมอาจจะไม่ค้นในบ้านละ ได้รถแล้วผมกลับบ้านเลยดีกว่า ไปทำตัวเองให้พร้อมมากกว่านี้ดีกว่าครับ ถ้ามาในสภาพที่ยังอ้วนอยู่ผมน่าจะ มีโอกาสตายได้ โอเคปีน ดูสิ ปีนแค่นี้เหนื่อยแล้วอะ โอ้แต่รถตู้คันเมื่อกี้ทำพิษผมมาก แม่งเอ้ย <laughs> ไปดับอยู่โอ้โหระหว่างฝูงซอมบี้สองฝูงโคตรแย่เลย โอเค ผมจะค่อยๆย่องไปดีกว่า แถวๆนี้ไม่น่ารถเนี่ย เจอแค่รถตรงนี้ แต่มันไม่ใช่รถจี๊ปอะ กุญแจรถที่ผมได้มาเป็นรถจี๊ปครับ <laughs> เห็นเหมือนผมใช่ไหม <laughs> อืม <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหอย่างเยอะเลย โอเคมันยังไม่เห็นเราครับ ค่อยๆย่องไป หวังว่ารถจี๊ปมันจะไม่ได้อยู่แถวนั้นนะ ชิบหาย โอ้ อย่านะเว้ย โอเคฝูงนั้นมันแค่เดินตรงไปครับ ตอนนี้เราก็ โอเคดิ่งมาตรงนี้ดีกว่า แล้วก็ <laughs> เหมือนตรงนี้ไม่เคยมาเลยฮะ ใช่ผมไม่เคยมาตรงนี้เลยครับ โคตรแย่เลยทุกคน เจอซอมบี้ไปนี่คือ ผม <laughs> ชิบหายละโอ้โห ตายดิวะเออ เจอเจอซอมบี้ฝูงใหญ่เข้าไปผมนี้ลืมทุกอย่างเลยฮะว่า รถมันอยู่ตรงไหน ทำไงดีวะเนี่ย มีทางเดียวครับยังไงก็ต้อง ถูๆไถๆไปครับ ไม่น่า ไม่น่ามั่นใจเลย มั่นใจมากเกินไปครับอันตรายมาก ผมพลาดเองแหละมาตอนที่น้ำหนักตัวเองมันเกินอะ มาเข้ามา เรียบร้อย Holy shit ไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ ไม่ดีแน่โอ้ วิ่ง วิ่ง ชิบหายละ ชิบหายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว แล้วอะไรมันไป ไอ้นี่มันวะ เออเอาไงดีเอาไงดี โอ้ วิ่ง ไม่รู้อะไรทั้งนั้นวิ่ง วิ่งเท่านั้น ชิบหายมาก อะไรเนี่ย อะไรกันครับเนี่ย โอ้ โอ้ ไม่ได้การ ต้องเสี่ยงครับ ฮึบ ทันไหม ขอร้อง ขอร้องล่ะ แม่งเอ้ย เอาไงดีเนี่ย ผมว่าเดี๋ยวฝูงใหญ่มันต้องมาแน่ๆเลย ล้มเลิกแม่งเลยดีกว่ามั้งฮะ รถเนี่ยไม่เอาละเอาชีวิตตัวเองให้รอดก่อนดีกว่าครับ โคตรแย่เลยทุกคน โคตรฝันร้ายเลยครับเอ้ยเจอรถละ โอ้โหดีไม่ล้มเลิก ผมว่าคลิปนี้น่าจะมีแค่นี้แหละ <laughs> มาเอารถนะ ไม่รู้ละสภาพยังไง แม่งเอ้ยไม่มีน้ำมัน โอ้ยไม่ดีแน่ไม่ดีแน่ โอ้บ้านนี้เปิดได้โอเค โอ้ยไม่ดีแน่ครับไม่ดีแน่ ฝันร้ายสุดๆครับ โคตรฝันร้ายเลย โอ้ฝันร้ายสุดๆฝันร้ายสุดๆ โอเค ใจเย็นไว้ตอมใจเย็นไว้ ผมต้องหาที่พักก่อนเก็บแรงครับ ซอมบี้มันมีอยู่ทุกที่เลย แม่งเลย โอเค อื้อหือ มันมาจริงๆด้วยครับ ฝูงมาเริ่มเลย ก็ไม่ฝูงมาเริ่มนะ ไม่เท่าไหร่ แต่อย่าเสี่ยงดีกว่าครับ รอสักแป๊บเดียว ไป โอ้โห ผมต้องรีบออกไปจากที่นี่ครับ ต้องรีบออกจากที่นี่ โอเค บ้านหลังนี้น่าจะเป็นบ้านที่ มีซอมบี้อยู่ข้างในแน่เลย ไม่มีนี่หว่า โอเค ไหนวะ ชิบหายละ แรงผมมีมีขีดจำกัดมาก ขีดจำขีดจำกัดมาก โอเค ใจเย็น ใจเย็น อย่าคอคอไป โอเค ดูสิ ซอมบี้น่าจะเดินไปหมดละ ใช่ไหม เฮ้ย ใช่ด้วยครับ โอเค ผมต้องพักเอาแรงแล้วไปหาขโมยน้ำมันรถ ใช่ ค่อยๆคิด ค่อยๆคิด แรงน้อยใช้สมองครับ เหมือนประตูบ้านหลังนี้จะเปิดอยู่นะ เฮ้ย ใช่ดิ ผมลงรถไง เออ โอเค ผมขอนั่งพักสักแป๊บนะ ขอเก็บแรงก่อน โคตรแย่เลย